สวัสดีค่ะ เจ๊นันกลับมาแล้วนะคะ กับช่องสบายสบายสไตล์เจ๊นันนะคะ พบปะเจอกันที่เก่าเวลาเดิมเรามีนัดกันนะคะ ทุกวันเสาร์ตอน6โมงเช้านะคะ วันนี้เจ๊นันจะมีสาระดีๆอะไรมานำเสนอนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เจ๊นันด้วยนะคะ วันนี้เจ๊นันจะนำสาระดีๆมานำเสนอเกี่ยวกับไอ้เจ้านี่แหละค่ะ ผลไม้เจนันจะบอกว่าการทานผลไม้มันมีประโยชน์ยังไงต่อร่างกายเรานะคะเพื่อนๆ อย่างการทานผลไม้นะคะ ก็คือในผลไม้มันจะมีกลูตาแคโรทีนแล้วก็จะมีวิตามินซีนะคะ วิตามินซีช่วยอะไรนะคะ วิตามินซีช่วยในการระบบขับถ่ายของร่างกายเรานะคะ ทำให้ระบบขับถ่ายเรา ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเวลาขึ้น แล้วก็ผิวพรรณเราก็เต่งตึงสดใสนะคะเพื่อนๆ อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะคะสำหรับคนที่ทานผลไม้กับไม่ทานผลไม้นะคะ อย่างเช่นมีนาย A นะคะกับนาย B นาย A ชอบทานแต่พวกขนมหวานทุกวันทานเค้กทานคุกกี้ทานขนมหวานทานพิซซ่าทานทุกอย่างที่ไม่ใช่ผลไม้นะคะ แต่ส่วนของนาย B ชอบทานผักผลไม้นะคะ ทุกวัน ถามว่าระหว่างนาย A กับนาย B ใครจะขับถ่ายได้ง่ายกว่ากัน เพื่อนๆทายถูกใช่ไหม ก็คือนาย A จะถ่ายยาก แล้วก็เพราะว่าเขาไม่มีกากใยอาหารที่จะไปช่วยย่อยอาหารพวกนั้นเลยนะคะ เขาก็จะถ่ายไม่เป็นเวลา แล้วก็จะขับถ่ายลำบากนะคะ แต่ส่วนของนาย B ทานผลไม้ ทานผัก ทานสลัดทุกวันทุกวัน กากใยอาหารพวกนี้จะไปช่วยในการขับถ่ายของร่างกาย แล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ในผลไม้ก็จะมีสารกลูตาแคโรทีน แล้วก็มีวิตามินซี วิตามินซีช่วยให้ 1 แก้ โรคลักกระปิดลักกระเปิดหรือเลือดออกตามไรฟันได้นะคะ 2 วิตามินซีช่วยต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บที่จะมาในร่างกายเราได้นะคะ สังเกตนะคะ คนที่ทานผลไม้เยอะๆ หรือคนที่ทานพวกของเปรี้ยวเยอะๆนะคะ เขาจะไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าวิตามินซีมันช่วยได้นะคะ แล้วก็ 3 วิตามินซีช่วยให้ผิวพรรณเราอะไรคะ ผิวพรรณเราจะสดใสเต่งตึงนะคะ ดวงตาเราก็จะสดใสวิ้งวังวิ้งวังนะคะ เพื่อนๆ แล้วส่วน คนที่ทานผลไม้เยอะๆ มันก็จะระบบขับถ่ายเราก็จะดีนะคะ และเหมือนที่เจนันเคยพูดไว้นะคะว่าในผลไม้มันก็จะมีผลมันจะมีน้ำเยอะ เจนันเคยบอกว่าร่างกายของคนเราต้องการน้ำเยอะ เพราะว่าน้ำจะช่วยให้ผิวพรรณเราเต่งตึง เพราะฉะนั้นการทานผลไม้ก็เหมือนกับเราได้ทานน้ำนะคะเพื่อนๆ แล้วการทานผลไม้หรือผักเยอะๆช่วยอะไรได้อีกคะ ช่วยชาวไร่ชาวสวนนะคะ ที่เขาปลูกไร่ปลูกผักผลไม้มาให้เราทานนะคะ ตรงนี้ดีต่อสุขภาพร่างกายเราเองด้วย แล้วก็ดีต่อชาวนาชาวไร่ชาวสวนด้วยนะคะ ถามว่าทำไมเจ๊นันถึงเอาเรื่องนี้มาพูด เพราะว่าเจ๊นันเป็นเด็กดื้อมาก เป็นคนที่ดื้อคนหนึ่งเลยแหละ เจ๊นันไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้นะคะ จนกว่าจะได้กับตัวเอง เจ๊นันเป็นคนที่ไม่ชอบทานผลไม้แอนตี้กับผลไม้มากเลย แต่ถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้เจ๊นันถึงเอาเรื่องนี้มาพูด ในเมื่อคุณไม่ชอบทานแล้วทำไมคุณถึงพูด พูดค่ะ เพราะว่าเจ๊นันเจอกับตัวเองหนึ่งเจ๊นันไม่ชอบทานผลไม้ ผลที่เกิดกับเจ๊นันคือผิวพรรณเจ๊นันจะไม่ค่อยสดใสเต่งตึงนะคะ แล้วก็สำคัญเลยก็คือระบบขับถ่ายเจ๊นันแย่มาก คือเช้าขึ้นมาเจ๊นันไม่ถ่ายบางที 2-3 วันเจ๊นันเข้าห้องน้ำครั้งหนึ่ง มันทรมานนะคะ ก็คือไม่ถามว่าหมอบอกว่าคุณไม่ทานผลไม้ คุณเลยถ่ายยาก ก็เลยถามว่าทำไมคะ มันเกี่ยวกันด้วยเหรอ หมอบอกว่าเพราะในผลไม้มันมีกากใยอาหารทำให้ระบบขับถ่ายเราทานหมูทานเนื้อทานไก่ทานของอย่างอื่นมา ซึ่งมันไม่มีกากใยไปช่วยย่อยอาหาร เพราะฉะนั้นกระเพาะหรือลำไส้ใหญ่เราก็ทำงานหนัก มันก็เลยไม่มีอะไรที่จะไปช่วยย่อยนะคะเพื่อนๆ เจ๊นันก็เลยหันกลับมาดูแลตัวเอง กลับมาดูแลสุขภาพตัวเอง กลับมาทานผลไม้ขึ้น ทานน้ำเยอะขึ้น ตอนนี้เจ๊นันก็กลับมาสู่สภาวะปกติ นะคะ เจ๊นันก็เลยอยากเอาประสบการณ์ของตัวเองที่แย่ๆเนี่ย เอามาถ่ายทอดเพื่อนๆฟัง อยากให้เพื่อนๆไปดูแลตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้ จนเจอกับตัวเองเหมือนเจ๊นันนะคะ แล้วผลไม้อีกอย่างที่มีประโยชน์มากที่สุดที่อยากให้เพื่อนๆทานก็คือกล้วยน้ำว้าวันละ2ผลเช้า2ผลเย็น2ผลนะคะ กล้วยน้ำว้า จะดีต่อประโยชน์มีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากที่สุดเลยนะคะ เพื่อนๆแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะคะก็ขอให้เพื่อนๆคุยกันมาใต้คลิปเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ยังไงก็เจ๊นันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย